สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ
คุณผู้ชมคะ การยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นประเทศที่พัฒนาตามนโยบาย ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ของรัฐบาลนั้น เรื่องของนวัตกรรมและเทคโนโลยีถือเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ โดยเฉพาะภาคการศึกษาจำเป็นที่จะต้องเร่งผลิตบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถรองรับทิศทางการพัฒนาประเทศ และตอนนี้ดิฉันมาอยู่ที่งานมหกรรมหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติ สองพันห้าร้อยหกสิบ ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ทั้งนี้เพื่อกระตุ้นเยาวชนในรั้วอาชีวศึกษาให้เกิดแรงบันดาลใจในการพัฒนาหุ่นยนต์ไปสู่การใช้งานจริง
สืบเนื่องมาจากนโยบายของรัฐบาล เพื่อที่จะให้กิจกรรมหุ่นยนต์อาชีวะระดับชาติเนี่ยให้ได้มีความสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ซึ่งในกลุ่มของหุ่นยนต์นั้นเป็นกลุ่มหนึ่งที่จะต้องส่งเสริม เพื่อจะเป็นพื้นฐานในการพัฒนาประเทศ เมื่อมีการแข่งขันแล้วเนี่ยทำให้เด็กเนี่ยมีการต่อยอดได้ประสบการณ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน สร้างความสามัคคีนะทำงานเป็นทีมต่างๆเหล่านี้ ก็จะก็จะทำให้เกิดผลดี หุ่นยนต์ทั้งสี่กลุ่มคือหุ่นยนต์ เอ บี ยู ที่จะไปแข่งนานาชาติเนี่ยก็ถือว่าเราทำได้ดีเราทำได้ดีนะส่วนหุ่นยนต์อุตสาหกรรมก็จะเป็นเรื่องที่มีการเขียนโปรแกรมที่ control ควบคุมนะต่อไปคือกลุ่มหุ่นยนต์เกี่ยวกับเรื่องของคนพิการคนพิการเนี่ยก็ถือว่ามีความจำเป็นด้านอาชีวะของเราเนี่ยก็คิดแล้วก็สร้างสรรค์ให้เด็กเนี่ยให้ทำให้ได้ช่วยเหลือให้ได้แต่ขณะนี้เราผลิตได้ถูกกว่าแต่ใช้ได้ใช้ได้จริง อาชีวะของเรานั้นจะต้อง เป็นพลังที่สำคัญในการที่จะช่วยเศรษฐกิจพัฒนาของประเทศชาติครับ
อันแรกของความสำเร็จที่ได้เนี่ยก็คือเราได้เตรียมความพร้อมของกำลังคนในสายอาชีพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องนวัตกรรมหุ่นยนต์เนี่ยถือว่าเป็นนโยบายสำคัญที่รัฐบาลส่งเสริมให้บุคลากรในประเทศเนี่ยสามารถที่จะพัฒนานวัตกรรมเหล่านี้ขึ้นมาใช้งานแทนมนุษย์ได้ด้วย ความสำเร็จอันที่สองเนี่ยก็คือเราได้หุ่นยนต์เพื่อใช้งานได้จริง สาม ประเภทเลยนะครับ ก็คือหุ่นยนต์กู้ภัยเนี่ยก็เป็นหุ่นยนต์ที่มีสมรรถนะ และก็มีขีดความสามารถในการที่จะไปเก็บกู้วัตถุระเบิด หรือไปใช้งานในสถานการณ์ที่มนุษย์ไม่สามารถไปทำงานได้ ส่วนหุ่นยนต์แขนกลเพื่อคนพิการเนี่ยนะครับก็เป็นความตั้งใจเป็นความใฝ่ฝันของชาวอาชีวศึกษาที่อยากจะช่วยสังคมในการที่จะสร้างแขนกลมือกลเพื่อใช้งานได้จริงนะครับ ส่วนหุ่นยนต์อีกประเภทหนึ่งเรียกว่าหุ่นยนต์แขนกลอุตสาหกรรม ความสำเร็จเนี่ยก็คือความสามารถของนักศึกษาในการเขียนโปรแกรมในการควบคุมหุ่นยนต์แขนกลที่จะสามารถใช้งานได้จริง การแข่งขันครั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่านักศึกษาอาชีวศึกษาเนี่ยสามารถที่จะนำความรู้ความสามารถประสบการณ์รวมทั้งทักษะฝีมือต่างๆเนี่ยมาใช้ในงานได้จริง
รางวัลชนะเลิศของแขนกลมือกลเพื่อคนพิการครับ ก็รู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับทำให้แขนกลคนพิการของเราได้ ให้คนพิการใช้ได้อย่างมีประโยชน์อย่างมีประสิทธิภาพครับจะไปต่อยอดในการให้เหมือนจริงมากที่สุดครับ
ใช้ได้จริงครับ เพราะตั้งแต่ปีที่แล้วเราก็เข้าแข่งขัน แล้วเราก็ได้แชมป์เป็นรางวัลชนะเลิศมาเหมือนกัน ที่แข่งขันเสร็จผมก็ได้เอาไปลองใช้กับชีวิตประจำวัน คนเรามันเลือกไม่ได้หรอกครับที่จะเออมาพิการหรืออะไรเงี้ยแต่อยู่ที่กำลังใจเราใจเราสู้ทุกอย่างก็ผ่านไปได้
ประเภทหุ่นยนต์กู้ภัยอะครับ เราต้องทดสอบหุ่นบ่อยๆ เช็คความพร้อมของหุ่นเยอะๆ ดูจุดบกพร่องแล้วนำมาพัฒนาใหม่เรื่อยๆครับ ความพิเศษเหรอครับ น่าจะเป็นความรวดเร็วมากกว่าครับ แล้วก็การที่ฝ่าด่านไปได้หลายๆด่านในในการทำเวลาที่น้อยนิดครับ ใช้งานได้จริงครับ สามารถพัฒนาต่อไปได้อีก
ทีม ยู ที ซี Welding ครับ จากวิทยาลัยเทคนิคอุบลครับ
ได้รางวัลชนะเลิศแขนกลอุตสาหกรรมครับ ยากอยู่ครับ ยากมากครับ เวลาน้อยมากครับ แล้วก็ต้องศึกษาว่าเครื่องทำยังไงได้บ้างครับ เป็นสาขาที่เรียนมาครับ สาขางานเชื่อมก็มีคนที่เรียนน้อยครับ รายได้ถือว่าสูงครับ
การเข้าร่วมแข่งขันหุ่นยนต์ของน้องๆอาชีวศึกษาในครั้งนี้ นอกจากจะกระตุ้นความสนใจและทักษะกระบวนการความคิดทางด้านวิศวกรรมเทคโนโลยีของน้องๆแล้ว ยังได้เรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันเป็นทีม ฝึกคิดฝึกแก้ปัญหาจากสถานการณ์จริง เพื่อให้พวกเขาพร้อมก่อนที่จะก้าวไปสู่การทำงานจริงในอนาคตสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ